ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้พามาดู Samsung Galaxy Z Fold 6 นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็เป็นมือถือร่วมกับแท็บเล็ตนะ ผมคิดว่า <laughs> เป็นมือถือร่วมกับแท็บเล็ตนะครับ ในส่วนของโปรนะครับ ตอนนี้ก็ ลดอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ ราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 63,900 บาทนะครับ แรม 12 จิกนะครับ หน่วยความจำ 256 จิก ในส่วนของแรม 12 จิก หน่วยความจำ 512 ราคาอยู่ที่ 68,900 บาท และ1เทราไบต์อยู่ที่ 78,900 บาทนะครับ ในนี้เขาบอกว่าผ่อนเพียง 2,414 บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ บัตรของคุณนะครับว่าจะผ่อนได้ 3 ปี 2 ปีหรือ 1 ปีนะครับ แต่ราคาก็สูงทีเดียวนะครับ ใครที่ชอบตัวนี้ก็ เอาไปใช้งานก็โอเคนะ ปากกาตัวนี้ใส่กับเครื่องไม่ได้นะตอนนี้นะครับ ก็คือต้องใช้ปากกาของมันโดยเฉพาะเลยนะในส่วนนี้ ครับถ้าใครสนใจก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูสิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง สิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและ jojoba oil ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า